เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวันนี้ Horizon Zero Dawn episode ที่ 4 นะครับก็ตอนนี้ผมกำลังทำภารกิจที่จะไปเอาเครื่องประดับที่ Overlook นะครับซึ่งเป็นเครื่องประดับของกราธานั่นเองฮะ โอเคตอนนี้ผมเจอกับ Watcher ที่ขวางทางอยู่นี่ครับ เรียกมันมาครับคุณผู้ชมเรียกมันมาจัดการเชือดนิ่มๆเอาแล้วไม่มา ทำไมไม่มาวะ เดินไปตลบหลังแล้วกันครับแทงหลังแม่มเลยฮะมา ไอ้นี่ นี่แบบนี้ครับ โอเค ผ่าน ก็น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ ยังได้ยินเสียงอยู่ครับ
This won't go quietly.
นู่นไงมานู่นแล้ว โอ้โหมันเห็นเรานะครับมันเห็นจะยิงพี่เหรอนี่ <laughs> อีกตัวหนึ่งเข้ามาครับ เข้ามาโอ้โหไม่โดนแม่โดนขาคู่มาอีกแล้ว มาเว้ยมาเว้ยมาครับ กระโดดมา รอจังหวะครับซูมแบบนี้ นี่นะ <laughs> โอ้โห3ตัวเลยทีเดียวครับรวดเดียวหมดเลย โอเคนี่ฮะเราได้เลเวล5แล้วครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อนี่ครับ สิ่งที่ผมจะไปเอาก็คือเครื่องประดับที่กราธาใช้สำหรับสวดมนต์นะฮะสวดขอพรซึ่งเธอก็อายุมากแล้วครับมาเอาเองไม่ได้ฮะ แต่ว่าการสื่อสารของเธอก็อย่างที่คุณผู้ชมจำได้นะครับเธอไม่คุยกับเรานะครับเพราะว่าเราเป็นคนนอกเผ่าก็จะอาศัยพูดกับ พระมารดาแทนนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วผมว่าเธอก็พูดกับเรานั่นแหละ โอเคตรงนี้มีทางให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบนมีทางขึ้น กระโดดขึ้นไปฮะ แม่ปีนป่ายอย่างกับ Assassin's Creed นะครับตอนนี้ แล้วผมไปทางไหนวะเนี่ย น่าจะต้อง ปีนขึ้นไปป่ะวะ เดี๋ยวนะ มันกดขึ้นไม่ได้ อ๋อโอเคอย่างนี้อย่างนี้อ๋อมัน กระโดดยาวๆได้ผมก็ติดภาพของ Assassin's Creed ภาคเก่าๆมา โอเคโอเค ได้เลยครับ โอ้โหโดดไกลพอสมควรเลยครับสำหรับเอลอยของเรานะฮะทักษะในการกระโดดนี่ <laughs> ไม่ธรรมดาแต่ตรงนี้มึงโดดขึ้นไม่ได้เมื่อกี้สูงกว่านี้อีกกระโดดได้เฉยเลย เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่านะครับ อ๋อมีแท่นเหลืองๆตรงนี้ครับถูกต้องแล้ว แล้วก็ผมน่าจะไปฝั่งนี้ครับ ขึ้นบริเวณนี้ไปแล้วก็มีอีกแท่นหนึ่ง ไปเรื่อยๆครับโอ้โหตรงนี้ไกลพอสมควรนะ แม่ทักษะการปีนป่ายนี่สุดยอดเลยครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ครับ คราวนี้ไปไหนต่อเนี่ย โอ้โห เอาอันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเค ค่อยๆขึ้นไปครับ น่าจะถึงยอดได้ละมั้งโอเค แล้วก็มีสะพานเชือกให้โหนข้ามไปฝั่งนู้นนี่ครับ โอ้โหกราท่ามขึ้นมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยโคตรสูงเลยมาก็ยาก ถึงว่ามาไม่ได้ แล้วก็เป็นรังนกไปเรียบร้อยแล้วด้วยตรงนี้ แล้วก็ผมเจอหีบแล้วครับน่าจะเป็นอันนี้แหละ
This looks promising.
โอเคเดี๋ยวเราเปิดดูฮะ
Aha! Grata's prayer beads.
เครื่องประดับของกราธาอยู่นี่เอง
I see why she comes up here to pray.
ถึงว่าทำไมเธอจึงขึ้นมาสวดขอพรที่ นี่เพราะว่ามันสามารถมองเห็นประตูแห่งพระมารดา
Looks out to Mother's Gate.
ได้จากตรงนี้เลย
You know, I wonder what bothers me more.
การที่เธอทำเป็นไม่
That she ignores me, or that without her talking to All-Mother, she's not alone.
สนใจฉันหรือว่าพยายามทำเหมือนพูดกับ พระมารดาจริงๆแล้วเธออาจจะไม่ได้โดดเดี่ยวก็ได้ โอเคนะครับ เราโดดดีกว่าฮะมาโอ้โหอย่างเท่ แม่เราไม่ผูกไว้ก่อนครับ จริงๆผูกไว้ก่อนแล้วโดดลงมาน่าจะปลอดภัยกว่านะ <laughs> ไอ้นี่แบบว่าโดดมาแล้วก็ปาขึ้นไปโอ้โหโคตรเท่ แหมจะเท่ไปไหนครับเอลอยฮะ เอาละเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับตอนนี้ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะกลับไปพบกับกราธาที่แคมป์ของเธอนะฮะ
Ouch.
นี่กระโดดอย่างเท่ แล้วก็โอ้โหมีแก๊งกลุ่มเครื่องจักรอยู่นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆลัดเลาะไปดีกว่าครับไม่อยากมีปัญหากับพวกมันฮะ สู้กันมาหลายรอบนะครับ สูญเสียกันมาเท่าไหร่แล้วนะฮะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับไม่มีโหลดเลยนะครับวิ่งยาวๆเลยนะครับสำหรับ Open World เกมนี้ฮะ แม่ทำออกมาได้ดีแล้วก็ สภาพภูมิประเทศนี่สวยงามสมจริงมากๆเลยนะครับ เล่นมา4คลิปแล้วก็ยังชมเรื่องของกราฟิกอยู่นะแม่ เป้าหมายของเราน่าจะเป็นเนินเขาที่มีน้ำแข็งปกคลุมด้านหน้านะครับ ทางนี้ครับผมจำได้แล้วมันเป็นทางขึ้นไปพบกราธานะทางแคบๆตรงนี้ฮะ อีก87ก้าวเท่านั้นครับ ไปดูกันครับว่ากราธาจะหิวตายหรือยังนะครับเพราะว่าเธอไม่ได้กินอาหารมาน่าจะหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็เอลอยก็ช่วยดูแลเรื่องนี้อยู่กับรอสนะครับทำให้เธอนั้นยังอยู่รอดต่อไปแต่ว่ากราธาก็ดูไม่มีวี่แววจะคุยกับเราเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะคุยหรือเปล่าแต่ดูครับคุณผู้ชมนี่คือ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากครับฝนตกแล้วฮะ
There's Grata,
โอ้โห
all alone with All-Mother,
ดูครับ
the only way she knows.
เจอกราธาแล้วนี่ครับ
Good news, Grata. Once again,
มีข่าวดีกราธาพระมารดาเอา เนื้อกระต่ายมาให้เธอแล้ว
All-Mother has brought you rabbits. I found your prayer beads too.
แถมฉันยังเอาลูกปัดสำหรับสวด
Just
ขอพรมาให้เธอด้วย
try not to lose them again.
All Mother,
อย่าทำหาอีกล่ะ
each morning I find your tears of joy
พระมารดาทั้งหลาย ทุกเช้าฉันจะพบกับน้ำตาแห่งความ ปิติของท่านบนใบไม้
speckling the leaves.
ความปิติอันงดงาม
Joy at the beauty of all you have made.
ที่ท่านสรรสร้าง
See how I cry now with you
ตอนนี้ฉันได้หลั่งน้ำตาไปพร้อมกับท่านด้วยความรู้สึกขอบคุณ
in gratitude.
So you'll cry for her, but you won't speak to me.
โห นี่เธอร้องไห้เพื่อพระมารดาแต่ไม่ยอมคุยกับฉันเนี่ยนะก็ได้
Fine. Guess that makes you the better outcast.
ทำแบบนั้นทำให้เธอเป็นคนไร้เผ่าชั้นดีนี่เอง
Grata,
กระ ท่าแต่ว่า
I may not be around much for a while.
ฉันอาจจะไม่อยู่ สักพักในช่วงที่ไปทำ พิธีกรรมพิสูจน์ตนนะ
I'm gonna run in the proving, and
แล้วก็ไม่รู้ว่าหลัง จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
I'm not sure what's gonna happen after that.
บ้าง
Oh, Mother, I thank you for the kindnesses you share.
พระมารดา ฉันขอขอบพระคุณใน น้ำใจของท่านมาก
When the proving comes,
เมื่อการพิสูจน์มา ถึง
in your great wisdom,
ด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ของท่านขอให้ ท่านได้เป็นผู้กล้า
may you give favor to a brave of generous heart.
ผู้มีจิตใจกว้าง ขวางก็แล้วกัน
I think I get what you're saying.
ฉันคิดว่าฉันเข้าใจความหมายที่เธอบอกแล้วล่ะ
Goodbye, Grata. For now.
ไปก่อนนะกราธา โอเคนะครับ ดูเหมือนว่า ภารกิจจะ เรียบร้อยแล้วนะครับ
Hear me as I count off my years of devotion and obedience.
กราธาน่าจะเริ่มสวดมนต์ของเธอแล้วนะครับ แม่แต่ก็ยังไม่คุยกับเราอยู่ดีฮะ ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าฉากนี้เนี่ยกฎของเผ่ามัน
As your soothing whisper calms in the hushing
ค่อนข้างที่จะเข้มข้นขนาดไหนนะครับ จนไม่มีใครกล้าแหกกฎเลยทีเดียวฮะ
air.
อัพเลเวลได้ด้วยนะครับ อันนี้ ที่ผมสัญญากับคุณผู้ชมไว้นะครับว่า อาวุธนั้นสามารถ modify ได้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่ม damage กับเพิ่มการจับให้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ผมเลือก damage แล้วกันใส่ได้2สล็อตเลย ยังมีปรับเพิ่มเติมอีกนะครับ ทั้งปรับชุดด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้ แล้วก็มีการ craft trap ด้วยนะครับ มี shock trap แล้วก็มี trap ระเบิดนะครับ โอ้โห ดูแล้วการเก็บไอเทมระหว่างทางนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเอามาใช้สร้างอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ตอนนี้มาที่หน้าจอ skill นะครับ ตอนนี้ผมได้ skill point มา2 point ซึ่งผมขอเลือกเป็นอันไหนดีเอ่ย Healer ผมเอา Gatherer ดีกว่าครับ จะได้เก็บ resource ได้เยอะๆฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ อีก point นึงเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เรากำลังไปตามหารอสที่ North Gate นะฮะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกประมาณ 50 กว่าก้าวเท่านั้นเอง รอสน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีภารกิจอะไรให้เราทำหรือเปล่านะ
Barely.
ผมเจอรอสแล้วครับ แล้วก็ข้างๆเขามีกองไฟสำหรับ save นะครับ เดี๋ยวเรา quick save แล้วก็ manual save ด้วยเลยแล้วกันนะฮะ โอเค save กันสักหน่อยฮะ
Aloy, you're here.
เอลอยเธอมาแล้ว เราเข้าไปคุยกับเขาดูครับ
You have the fire arrows.
ได้ธนูไฟมา แล้วใช่ไหม
I do.
ได้มาแล้ว
Those explosions and shouts beyond the embrace.
การระเบิดกับ เสียงตะโกนที่อยู่ด้านบน The Embrace ใช่ ไหมที่เป็นปัญหาที่คุณพูดถึง
Is that the trouble you were talking about?
You will know soon enough.
เดี๋ยวเธอก็จะได้ รู้เอง
Until then, we wait for dark.
แล้วตอนนั้นเราจะรอให้มืด กันก่อน
Wait for dark?
รอให้มืดงั้นเหรอ เอาละครับ เดี๋ยวไปทีละคำถามแล้วกันนะครับ บทเรียนนี้คืออะไร นะ
I don't understand.
ทำไมล่ะ
Those explosions are outside the embrace.
การระเบิดมันมาจากด้านนอก The Embrace เราอยู่นี่เราจะทำอะไรได้งั้น
What can we do from in here?
The lesson will be taught in due time, Aloy.
เหรอ เมื่อถึงเวลาเธอจะได้เรียนรู้บทเรียนนี้เอง เอ ลอยแต่ตอนนี้เราต้องรอก่อน
Until then, we wait.
I got Odd Grata her rabbits,
ฉันเอาเนื้อกระต่ายไปให้กราธาจอม เพี้ยนแล้วนะแต่ว่าเธอเอาแต่ขอบคุณพระมารดา
which she thanked All-Mother, of course.
It was All Mother working through you to bring her the rabbits.
นั่นก็เพราะว่าพระมารดา ตอบแทนกราธาผ่านทางตัวเธอยังไงล่ะ
You always say that,
คุณชอบพูด แบบนี้อยู่เรื่อยแต่ฉันต่าง
but I was there and I hunted alone.
หากที่ไปล่ากระต่ายมากับมือคน
And you always say that,
เดียว เธอเองก็ชอบพูด
and so make yourself alone.
แบบนี้เสมอ มันก็เลยทำให้เธอต้องอยู่คนเดียว
I saw Karst and got that tripcaster I was talking about.
ฉันไปเจอคาสมาด้วยแล้ว ก็ได้ Tripcaster มาแล้ว
I hate to think what that outlaw trader charged for a weapon of that make.
ไม่อยากคิดเลยว่าพ่อค้าไร้ กฎเกณฑ์แบบนั้นจะคิดราคาแพงขนาดไหน
It wasn't cheap, but the caster is worth it.
มันก็ไม่ ได้ถูกมากแต่มันจะคุ้มค่าการใช้งานแน่นอน
Perhaps.
ก็อาจจะใช่
You'll know its worth soon enough.
เดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่ามันคุ้มค่าพอจริงๆ เอาละครับเหลืออีก3คำถามฮะ เอาอันนี้แล้ว กัน
Look, Rost.
ฟังนะรอส
I've thought it through,
ฉันคิดมา ตลอด
and I'm not going to shun you after the proving, okay?
ฉัน ไม่มีทางจะหลีกหนีคุณแน่ๆหลังจากผ่านพิธีกรรมพิสูจน์ตน ฉันไม่ทำแบบ
I won't do it.
นั้น แน่
I'm not about to pretend that you never raised me.
ฉันไม่มีทางทำเหมือนกับว่าคุณไม่เคยเลี้ยงดูฉันมา
Aloy,
เอลอย
the law forbids all contact.
กฎสั่งห้ามทุกๆการ สื่อสารนะ
It does,
มันก็ใช่
and I don't care.
แต่ว่าฉันไม่สน
I know what duty means for you, Rost, but all tribal law has ever done for me is take things away.
ฉันรู้ว่าหน้าที่ สำคัญกับคุณนะ รอสแต่ว่ากฎทั้งหมดของ เผ่าทำให้ฉันต้องสูญเสียทุกอย่างไป
And that's not gonna happen again.
และมันจะไม่เกิดขึ้นอีก
Aloy, I must obey the law.
เอลอย ฉันต้องทำตามกฎของเผ่า
And so you will.
คุณก็ทำไปสิ
I knew you'd say that, so
ฉันรู้ว่าคุณจะพูดแบบ นั้นแต่นี่คือสิ่งที่เราจะ
this is what we'll do.
ทำ
I'll come to you in secret.
ฉันจะแอบมาพบ คุณจะไม่มีใคร
No one will see me, so I won't get in trouble.
เห็น แค่นั้นก็ไม่มี ปัญหาแล้ว
And I know you won't talk to me because it's against the law, but I'll talk to you.
และฉันรู้ว่า คุณจะไม่พูดกับฉันแน่เพราะมันผิด กฎแต่ฉันจะพูดกับคุณ
It'll be my crime, not yours.
เอง ถ้าผิดก็ผิดที่ฉันเองไม่ใช่คุณ
You'll just listen.
คุณแค่ฟังเฉยๆก็ พอ
And that's how we'll handle this.
แล้วเราจะใช้วิธีนี้กัน
You've
เธอคิด มาเยอะจริงๆ
put a lot of thought into this.
ด้วยสินะ
I know.
ฉันรู้ใช่ไหมล่ะ
So you can stop worrying.
คุณไม่ต้องกังวล แล้ว มันมีทางออกแล้ว
It's handled.
Yes.
ได้จะเอาแบบนั้นก็ได้
So it is.
โอเคนะครับ
Still a while to go before dark.
อีกสักพักกว่าจะมืด ฉัน ว่าเราพักเอาแรงกันก่อนดีกว่า
Guess I'll get some rest.
Good idea.
ก็ดีเพราะคืน นี้คงไม่ได้นอนแน่ๆ
There'll be no time for sleep tonight.
เอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะต้องพักผ่อนนะครับ ว่าแต่พักผ่อนตรงไหนวะ เตียงก็ไม่มีคุณผู้ชม มีแต่กองไฟตรงนี้ หรือว่ามันจะให้เรา save ครับ ถ้างั้นผม save แบบ manual ดีกว่าเนาะ จะปลอดภัยกว่านะครับ มา save กันก่อนเนาะ เพิ่ง save ไปเมื่อกี้นี่เองฮะ โอเค เรียบร้อย
Opening a gate for an outcast?
เปิดประตูให้คนไร้เผ่างั้นเหรอ
Some who are shunned reap honor before disgrace.
บางคนที่ถูก ละทิ้งจะได้รับเกียรติก่อนที่จะถูกทำให้อับอาย
So much for tribal law.
กฎเกณฑ์เยอะเป็นบ้า เลยฉันไม่ได้คุยกับ
I spoke to no one, and now we must both keep silent, for we are outside of the embrace.
ใคร ตอนนี้เราต้อง สำรวมไว้ก่อน เรา คือคนนอกของ The Embrace
These are the true wilds, Aloy,
ที่นี่แหละคือป่าของ จริงเอลอย
with threats unlike any you have ever faced.
เธอจะ ได้เจอกับอันตราย มากมายที่ไม่เคยพบมาก่อน
That carcass.
นั่นมันซากชิ้นส่วน นี่มันเป็นสัตว์
What sort of beast was that?
ร้ายแบบไหนกันแน่
The tribe calls it a sawtooth.
เผ่าเรียกมันว่าซอทูธหรือว่าเจ้าฟันเลื่อย เพิ่งเคยพบครั้งแรกไม่นานมานี้ มันดุร้าย
Since they first started appearing 10 years ago, they've killed many braves.
ตั้งแต่10 ปีก่อน ที่มันเริ่มปรากฏตัว ฟันเลื่อยก็สังหารผู้กล้าไปเป็นจำนวนมาก
Yeah.
เอาละครับ เก็บของกันก่อนเนาะ เรียบร้อยนะเราเดินหน้ากันต่อครับ
Follow the path. It's not far.
ไปตามเส้นทางนี้มันไม่ ไกลหรอก
That cabin. What happened to it?
กระท่อมตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นกับ
A machine, that's what.
มันกันแน่เครื่องจักร ยังไงล่ะ
What sort of machine does that?
เครื่องจักรประเภทไหนกันแน่ที่ทำได้
The sort of machine you're hunting now.
แบบนั้น เครื่องจักรที่เรากำลังล่าอยู่นี่ไง
Oh, I see.
โอ้โห มีหลายตัวเลยคุณผู้ชม มาทางนี้นะ ครับ
I'll watch your carcass. I'll harvest the parts.
แล้วก็มี ซากของ Watcher ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ item กันก่อนนะฮะ
Watch your surroundings.
โอเค บรรยากาศชวนขนลุกมาก โอ้อีก109คุณผู้ชมใกล้ถึงอย่างวันนี้เอ้าแล้วผมเจอ Watcher นะครับ แม่ เดี๋ยวเราจัดการหมอนี่กันก่อนนะครับ นั่นแน่เหมือนมันจะรู้ตัวป่าวะ ต้องอยู่ในหญ้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ก้อนหินแล้วกัน ปาเรียกมันมาฮะ มานี่มานี่ ให้มันมาใกล้ๆฮะ นั่นแน่มันมานะครับ ต้องอดทนนิดนึงนะฮะ เอลอยอยู่ในพุ่มหญ้าก็ดูแบบไม่ค่อยเนียนนะมึงไม่เห็นได้ไงวะ มาผิวปากมาอยู่ใกล้ๆหน่อยดิ แล้วก็เสียบแบบนี้ครับ
Won't be much farther now.
แม่
Why are we the only ones out here tonight?
คนอื่นหายไปไหนกัน หมดคืนนี้ทำไมถึง
Why can't the tribes braves this machine?
มีแค่เราเท่านั้น ทำไมเผ่าถึงไม่ล่าพวกมัน
They did.
ด้วย
The kills we've passed are theirs.
พวกเขาล่านั่นแหละแต่ว่าเขา ตายกันหมดแล้วพรุ่งนี้พวกเขาจะมาล่ากันอี
Tomorrow, they will hunt again.
กรอบหนึ่ง
They won't need to.
พรุ่งนี้ คงไม่ต้องแล้วล่ะเพราะเครื่องจักรตัวนี้ฉันจะ
This machine will be my kill.
จัดการมันเอง
Or your death, if you're not careful.
หรือ ไม่ก็เป็นความตายของเธอถ้าเธอไม่ระวังตัวให้ดี ผมว่าใกล้ถึงแล้วนะ แถวนี้แน่เลยคุณผู้ชมครับมาแล้ว
An entire lodge?
กระท่อมทั้งหมดพังไปหมดแล้วงั้นเหรอ
Wrecked? By Sawtooths?
ด้วยฝีมือของซอ ทูธเนี่ยนะ
How many were there?
มันมีกี่ตัว
I didn't bring you here to answer questions, Aloy.
กันแน่เนี่ย ฉันไม่ได้พาเธอมาที่นี่เพื่อ ตอบ คำถามนะเอลอย
I brought you here to deal with that.
ฉันพาเธอมาเพื่อจัดการกับมัน
It's huge.
ตัวใหญ่ไม่ใช่ เล่น
How do you defeat it?
คุณเอาชนะมันได้ ยังไง
That will be for you to decide.
มันเป็นเรื่องที่เธอต้องเลือกเอา เอง
This hunt is yours to make, Aloy.
นี่คือการล่าของเธอเอลอย
Yours alone.
เธอตัวคน เดียวเท่านั้น
No matter what happens, I will not intervene.
และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
You understand?
ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาด
You are on your own.
เข้าใจนะ เธอต้องฉายเดี่ยวแล้ว ตอนนี้
I should stay out of sight.
โอเค นะครับผมจะต้องใช้ Tripcaster นะครับเพื่อจัดการกับหมอนี่ฮะ
Can use the tall grass to approach. Okay, let's see. Where can I place my traps?
เดี๋ยว เราไปดูกันครับว่าจะจัดการมันยังไงฮะ อุ้ยมันเหมือนจะเห็นผมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน
I should scan it. See what that reveals.
เดี๋ยวนะ มันน่าจะเดินรอบๆตรงนี้นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองวางกับดักฮะ ตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงมาอีกฝั่งนึง ให้มันติดกับนะครับ แล้วก็ Tripcaster จะยิงเป็นเหมือนกับ เส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้านะครับ เป็น shock wire นะฮะ
I need this.
ฉันต้องใช้อันนี้ แล้วก็มันอยู่ซ้ายมือของผมฮะ เดี๋ยวผมจะถือโอกาสสแกนมันฮะ ดูมันครับว่ามันจะเดินผ่านเส้นไหนบ้าง นี่ไง เดี๋ยวมันจะเดินตรงมาทางผมพอดีเลยคุณผู้ชมฮะ ถอยก่อน ถอยก่อน มันวิ่งทางนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะยิงรัวๆเลยคุณผู้ชมฮะ วางกับดักให้เยอะที่สุดครับ มาเอาต้นนี้แหละ แล้วก็ยึดกับหินฝั่งนี้ 3 เส้นแล้ว มา น่าจะอีกสัก 2-3 เส้นนะ ยังเหลืออีก3นัดครับ มา เอาละเว้ย ไม่ตาย ไม่ตายให้มันรู้ไปครับ เอาเว้ย <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรารอจังหวะนะครับ มันติดแล้วคุณผู้ชม ติดแล้ว เดี๋ยวนะ ผมเอาไงดีวะ ผม ติดไอ้นี่อีกอันนึง
Not much use without ammo.
ก่อน แล้วก็ลองเข้าไปสับมันดูครับ ขอสับแบบนีโอหน่อยฮะ นี่นะ โอ้โห ไม่เอาว่ะ กลัวว่ะ <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน ยังมีอีกหลายเส้นคุณผู้ชม ใจเย็นฮะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ตอนที่มันล้มไปอ่ะ อุ๊ย เอามันติดอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ มา
You're going down.
นี่นะ 85 ทีละ 85 ก็ยังดีครับ เอาเว้ย เอาครับ เฮ้ย มันจะกลับมาแล้วคุณผู้ชม ถอยก่อน ถอย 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 มันเห็นเราปะวะ อุ๊ย เหมือนจะเห็นเลยคุณผู้ชม คือบริเวณบนหัวมันจะมีรูปไฟฟ้าที่เป็นสีฟ้าๆนะคุณผู้ชมนะ อันเนี้ย มันจะ ถ้าหมดเกจมันหมดเมื่อไหร่มันจะฟื้นนะฮะ เอาเว้ย ยิงหน่อยแล้วกัน มันจะฟื้นแล้วผมถอยก่อนดีกว่า นี่เนี่ยขออีกหนึ่งดอก เอาเว้ย ติดอีกแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า มาครับ วันนี้ขอเสียบด้านหลังบ้าง นี่นะ นี่นะ เอาไป อีกทีนึง เอาเว้ย ถอยก่อนนะครับ ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย ไม่ยากนี่หว่า
Here we go again.
แม่เราโกงซะขนาดนี้ มานี่ ติด <laughs> ติด สมน้ำหน้ามัน ขอยิงดูครับว่าแรงไหม 32 เหรอ ไหนดูธนูไฟดิ อุตส่าห์ให้ไปทำมา เอ้า แล้วทำไมมันเพิ่มมา มันเพิ่มเลือดเหรอ ธนูไฟเนี่ย เอาเลยครับ โดน อ๋อ โดนช็อควาย ล้มไปแล้ว โอ้โห ชนะแล้วคุณผู้ชม แม่สบายสบายฮะ ชิวๆ
Why did I bring you here?
ฉันพาเธอมานี่ เพราะอะไร
Not to answer questions.
ไม่ได้พามาเพื่อตอบคำถามเอลอย
Aloy.
Survival requires perfection.
การเอาชีวิตรอดนั้นห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียวมันคือบททดสอบ
It was a test to hone my skills against a dangerous new machine.
เพื่อ ฝึกทักษะให้ฉันสามารถต่อกรกับเครื่องจักรตัวอันตรายอื่นที่จะต้องพบเจอ
Follow.
ไม่ใช่ซะหน่อย เอาละตามฉันมา
These are Nora hunting lands.
ที่นี่คือดินแดนแห่งการ ล่าของเผ่านอร่า
They must be protected.
ที่นี่ จะต้องได้รับการปกป้อง
If you hadn't destroyed the Sawtooth,
ถ้าเธอไม่ได้ทำลายเจ้าฟัน
how many braves might it have killed or injured tomorrow?
เลื่อยนั่น พรุ่งนี้ ผู้กล้าจะต้องตายหรือบาดเจ็บไปอีกกี่คน
The lesson
บทเรียนแฝงเอาไว้ในคำถามเอลอย
lives within the question, Aloy. For years you've trained to win the Proving,
หลายปีที่ผ่านมาเธอฝึกฝนเพื่อ เอาชนะการพิสูจน์ตนแต่นั่นมันเพื่อตัว
but only for yourself.
เธอคนเดียว
As a brave,
แต่ในฐานะ ผู้กล้ามันจะเป็นหน้าที่ของเธอที่จะ
your duty to fight for your tribe.
My tribe?
ต่อสู้เพื่อเผ่าของตัวเอง เผ่าของฉันนั้นเหรอ
You said I wouldn't need them.
คุณบอกว่าฉันไม่ต้องการคนในเผ่า
But I never said the tribe wouldn't need you.
แต่ฉันไม่ ได้บอกสักหน่อยว่าเผ่าไม่ได้ต้องการเธอ
The strength to stand alone, Aloy, is the strength to make a stand.
ความ แข็งแกร่งโดยเด็ด เดี่ยวคือความ แข็งแกร่งที่ยั่งยืน และมันมี ไว้เพื่อรับใช้สิ่งที่เหนือ
To serve a purpose greater than yourself.
กว่าตัวเธอเอง
That is the lesson you must learn.
นี่คือบทเรียนที่เธอต้องเข้าใจ
And remember it.
และจำเอาไว้ให้ดี
After the proving,
หลังจาก การพิสูจน์ตนแล้ว
and after I'm gone.
และเมื่อฉันจากเธอไป
We're finished here.
บทเรียนที่นี่จบแล้วล่ะ
Follow.
ตามมาเถอะ
Dawn has passed.
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
This will be your last day in the Embrace as an outcast.
นี่จะเป็นวันสุดท้าย ใน The Embrace ในฐานะคนไร้ เผ่า
Use the time to set your mind on the challenges before you.
จงใช้เวลาเพื่อเตรียมใจสำหรับบททดสอบที่กำลังจะมาถึง
When it is time for you to go to Mother's Heart,
เมื่อได้เวลาให้เธอไปที่หัวใจ ของพระมารดา
I'll be waiting for you along the way.
ฉันจะรอเธออยู่ที่นั่น
I understand the final lesson, Rost.
ฉันเข้าใจบทเรียนสุดท้าย แล้วนะรอส
Do you?
จริงเห รอ
But if I'm going to stand for something,
แต่ถ้าฉันจะยืนหยัดเพื่อบาง สิ่ง
it'll have to be something I believe in.
มันจะต้องเป็นสิ่งที่ฉัน ศรัทธา
Then I hope you find it, Aloy.
งั้นฉันก็หวังว่าวันหนึ่ง เธอจะได้พบกับสิ่งนั้น
I hope you do.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมา เจอเขาที่
I'll see you at Mother's Heart then.
Mother Heart แล้วกันนะฮะ
You will.
เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ภารกิจตอนหน้าเราจะไปเจอรอสที่ Mother Heart กันนะครับ ก็ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะทำการเก็บไอเทมกันก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับ episode นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตาม Horizon Zero Dawn นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะฮะ ผมก็จะทยอยเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ